อย่ามาเบิ่งเฮือคู่นี้ก่อนพี่น้อง
เอา ลงไปแล้ว ร่องน้ำแดง เรือดีเทพพรไซ ร่องน้ำน้ำเงินครับ พรสวรรค์ ดูสิว่าเทพพรหรือพรสวรรค์จะเป็นฝ่ายชนะในเที่ยวนี้ ซึ่งเป็นเรือพี่น้องจาก สปป. ลาว ด้วยกันทั้งคู่
เจ้า
ลงไปแล้ว
เอา
นิ่ง แดงนิ่ง น้ำเงินนิ่ง
นะ ใครจะชิงความได้เปรียบในเที่ยวแรก ในเที่ยวนี้
มาเบิ่งผู้บ่าวสะหวันนะเขต เมือมาพ้อผู้บ่าวเวียงจันทน์
เอา
ผู้ใดสิกล้ามใหญ่กว่ากันล่ะพี่น้อง
แม่นบ่
แต่ว่าสาวสะหวันอย่าฟ้าวเมือเด้อ มื้อแลงสิบ่าวเอไปส่ง
ออกมาแล้วครับพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า เรือเที่ยวนี้ก็บอกว่าคู่ที่ 6 ของการเขาบอกว่าเรือดี อ้าว สายไฟตัน สายน้ำมันช็อตแล้ว
อ้าว
แทงซะแล้วครับเที่ยวนี้ แม่ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะฮะ
อวย อวยหัว
อวยขึ้นไปเลย อวยขึ้นไปเลย
อวยขึ้นไปเลยครับ
เป็นไปได้ เป็นไปได้ ปล่อยคู่ต่อไปก่อนก็ได้แล้ว เทิร์นคู่นี้ก่อน
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
แจ้งต้นทุนเลยก็ได้เจ้า
เอาชิดซ้ายเลย ชิดซ้าย ชิดขวาเลย
เอาเรือลากจูงกลางประกบนะครับ นำขึ้นไปแล้วก็ปล่อย
คู่ที่ 7 ก็ได้
คู่ที่ 7 นะครับ แม่โขงเอกนาวากับไกรทอง
นี่ละมันสำคัญพี่น้อง มันสำคัญ
ถ้าเรือปล่อยออกมาแบบนี้ต้องใช้ระยะนะครับ ในการที่จะไปไหลเรือลงมาก็ประมาณเกือบ 200 ถึง 300 เมตรนะครับ
ประมาณ 20 นาทีได้พุ้นละ
ก็ให้ตั้งลำลงมาเนาะ
ประมาณ 20 นาทีได้
ครับ ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรนะครับ
โอ้ แต่พรสวรรค์ทวนเลยเว้ย
ปล่อยออกมาแล้ว ปล่อยออกมาแล้ว มีปัญหานิดหน่อยนะครับ
พรสวรรค์ทวนเลย คือสิได้ปล่อยคู่นี้ละก่อนแบบนี้
เอา พรสวรรค์กะ
พรสวรรค์ทวน
บ่เสียเวลา บ่เสียโอกาสนะครับ เอาทวนเฮือขึ้นไป
ขึ้นไปเลยครับ
ช้านิดนึง บ่เป็นหยังเนาะ
คงจะฟาวแล้ว หัวเรือเท่าไม่เท่ากันมั้ง
คันซั่นเฮือออกบ่ได้ เฮาก็มาครอบผู้สาวสวรรค์ก่อนบาดนี้
เอา ตอนนี้ท่านรองนายกครับ สมปอง จันทพันธ์ก็กำลัง